สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งพามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะมีขนาด 10 ไร่ เป็นที่ดินวิวเขา แล้วก็เป็นที่ดินที่ใกล้กับตัวถนนเส้น 2003 บ้านนาชะอมนะคะ เอกสารสิทธิ์นะคะ จะเป็นสิทธิครอบครองหรือว่าสค.1 นะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 650,000 บาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีระวางไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ติดคอนกรีตหน้ากว้าง 215 เมตรเลยนะคะ ถ้าลูกค้าจะหาเพื่อนมาแบ่งก็เหมาะเลยนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ เดี๋ยวเหล่งพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ ตัวแปลงที่ดินเนี่ยจะติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้านะคะ ผ่านหน้าแปลงเลย แล้วข้างหน้าด้านหน้าค่ะ ที่เห็นรถวิ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนเส้น 2003 บ้านนาชะอมนะคะ ถ้าออกไปทางด้านขวาเนี่ยค่ะ จะไปตัวอำเภอบ้านนา ถ้าออกไปทางด้านซ้ายมือของเหล่งเนี่ยจะไปตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยนะคะ หรือจะไปตัวน้ำตกกระอาง หรือโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ ออกไปทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ดินวิวภูเขานะคะ ด้านนี้จะเป็นวิวภูเขาเลยนะคะ เห็นชัดๆเลยเป็นที่โล่ง ตรงนี้เขาจะเป็นที่นาดอนนะคะ พิกัดเราเริ่มต้นตั้งแต่คะนานี้นะคะ เนี่ยคะนาตรงนี้จะมีเสาคอนกรีตอยู่นะคะ แล้วก็ยาวไปจนถึงเกือบบ้านหลังคาสีฟ้านะคะ อันเนี้ยหน้ากว้าง 215 เมตรนะคะ ตัวที่ดินนะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนคอนกรีตเนี่ยจะเป็นทิศใต้นะคะ แล้วก็ข้างในก็ยังมีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้จะมีเพื่อนบ้าน พิกัดตรงนี้จะอยู่หมู่ 1 ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับ ตัว วัดอินประชารามนะคะ ห่างจากวัดอินประชารามประมาณ 2 กิโลนะคะ ห่างจากโรงเรียนเตรียมทหารประมาณ 5 กิโลนะคะ ห่างจากตัวตลาดบ้านนาประมาณ 6 กิโล ห่างจาก ตัวเมืองนครนายกนะคะ ประมาณ 22 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านประมาณ 30 กิโล ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 72 โลนะคะ ตรงนี้ ยังเป็นธรรมชาติอยู่เลย และที่โล่งๆเลยนะคะ อันนี้เหล่งว่า ปลูกบ้านเหมาะทำเลดีนะคะ นี่มาทำ แปลงแบ่งขายก็ได้นะคะ ถ้าจะมาทำแปลงแบ่งขาย หรือจะมาทำสวนบ้านสวนเกษตรปลูกผลไม้ก็ได้ ดินตรงนี้ก็เหมาะสำหรับปลูกผลไม้นะคะ ปลูกทุเรียนปลูกมะยงชิดนะคะ ได้หมดเลย ให้ดูวิวเขา ที่ตรงนี้นะคะสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ 14 เมตรนะคะ เมื่อกี้เหล่งไปแปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เขาลองปลูกอะโวคาโดเนาะก็ปลูกแล้วก็มีลูกนะคะ นี่มีเพื่อนบ้านทำบ้านสวนนะคะบ้านสวนเกษตรไฟฟ้าก็มีผ่านเลย ถนนก็เป็นถนนคอนกรีต หน้ากว้าง 215 แนวยาวประมาณ 74 เมตรนะคะขนาดพื้นที่ก็คือ 10 ไร่ ค่ะเดินชมนะคะ ร่มรื่นมากๆยิ่งอยู่ท้ายๆแปลงอะค่ะจะเห็น วิวเขาค่อนข้างจะชัดเลยนะคะ อันนี้ดูต่ำกว่าถนนไม่เยอะนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ วิวเขาจะโล่งๆมากเลยที่ตรงนี้ แหล่งสรุปอีกทีนะคะขนาดพื้นที่ตรงนี้นะคะจะมีขนาด 10 ไร่นะคะมีรังวัดเรียบร้อยแล้วนะคะคือรว.9 เนาะ พิกัดจะอยู่หมู่ 1 ตำบลศรีกะอ่างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เจ้าของนะคะมีเอกสารสิทธิ์ก็คือสิทธิครอบครองหรือเรียกว่าสค.1 นะคะเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 650,000 บาทนะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับตัวถนนเส้น 2003 บ้านนาชะอมมองจากถนนมาก็จะเห็นที่ดินของเราแล้วนะคะ ตัวที่ดินก็ ติดถนนคอนกรีตนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ รูปแปลงนะคะเดี๋ยวเหล่งจะ เอาให้ดูเป็นภาพมุมสูงนะคะรูปแปลงก็หน้ามันจะกว้างนะคะ สามารถแบ่งได้เยอะแบ่ง3เจ้า4เจ้าก็พอเหมาะนะคะ ถ้ามีเพื่อนสัก4คนหรือ5คนก็แบ่งกันคนละ2ไร่ก็พอเหมาะเลยนะคะสามารถแบ่งได้สบายแล้วก็หน้าติดถนนทุกคนเลยนะคะไม่ต้องเสียถนนทำเพื่อแบ่งแปลงเลยนะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะเหล่งฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ